Mind&Nat
World Corporation นี่มันแหล่งผลิตตัวโกงตัวร้ายของเมืองเสาไซซิตี้เรานี่นะแต่ว่าข้อดีของ World Corporation ที่ด็อกเตอร์ทำงานอยู่เนี่ยไม่เคยที่จะมีสัตว์ประหลาดตัวไหนเอาชนะบันนี่กับชายเกิลได้และฉันตอนนี้เนี่ยกำลังคิดวางแผนเพื่อที่จะฮุบ World Corporation เอาไว้แล้วก็จัดการบันนี่กับชายเกิลไปในตัวฉันได้ทำการจับเจ้า teletubby มาทำการทดลองโฉมนี้เนี่ยเป็นโฉมเวอร์ชันที่เจ๋งมากกว่าเวอร์ชันที่ด็อกเตอร์ผลิตขึ้นมาอีกนะเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เราต้องเข้าไปสืบค้นข้อมูลก่อนเพื่อมียีนตัวไหนที่มันมีความแข็งแรงทนทานมากกว่าของด็อกเตอร์เดี๋ยวแอบเข้าไป World Corporation ก่อนนะเอ๊ะแล้วฉันจะพูดคนเดียวทำไมเนี่ยไปดีกว่าตุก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 แจ้งไปตัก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  เอ๊ว่าแต่เอกสารสรุปการทำสัตว์ประหลาดรายปีของฉันอยู่ลิ้นชักไหนแล้วนะเจ้าเลขาวันนี้ก็ไม่มาทำงานซะด้วยน่าจะอยู่ลิ้นชักแถวนี้นะเอกสารลับรายปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสี่ สองพันสิบแปด เอ ช่องนี้ก็ไม่เห็นมีเลยอ่านี่ไงเอกสารลับการทำ teletubby เดี๋ยวเอกสารออกมาก่อนละกันอืมไหนขอตรวจเช็คดูซิว่ามันมีความคลาดเคลื่อนยังไงบ้างโอเค อันนี้ก็ถือว่าสรุปได้ดีแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จฉันเห็นแล้วมียีนโครโมโซมตัวนี้ที่ยังต้องพัฒนาไปอีกไกลว่าแต่เฮ้ยปวดปวดเข้าห้องน้ำยังเลยเนี่ยเฮ้ยเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วขอเข้าห้องน้ำก่อนละกันงั้นเอกสารทิ้งไว้ตรงนี้สักครู่หนึ่งว้าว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  ทางปลอดโปร่ง โอเคทางสะดวกแล้ว ว่าแต่ตึก World Corporation นี้ฉันไม่เคยเข้ามาเลยฉันจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีอะตรงนั้นมีตู้นี่เอกสารลับต้องอยู่ในตู้แน่นอนเลยไม่มีทางที่คนอย่างด็อกเตอร์จะเอาเอกสารมาทิ้งไว้บนโต๊ะได้อย่างแน่นอนเอ๊ะนี่มันเอกสารลับของการทำสัตว์ประหลาด teletubby นี่มันช่างเหมาะเจาะเหมาะเพงจริงๆเชียว เก็บกลับบ้านไปดีกว่าคราวนี้ฉันก็จะได้รู้ว่า teletubby ตัวที่ฉันจะทำขึ้นมาเนี่ยต้องแกร่งกว่าของด็อกเตอร์เป็นแน่แท้แน่นอนเลยโอ้ โอ้ยหายปวดท้องสักทีเอ๊ะว่าแต่เอกสารตั้งทิ้งไว้ตรงนี้นี่แล้วมันหายไปไหนเนี่ยหรือลมมันจะพัดปลิวไปเออไม่เป็นไรหรอกนะยังมีชุดก๊อปปี้อีกหลายตัวปล่อยมันไปก็ได้เดี๋ยวขึ้นไปจัดบนห้องดีกว่า ได้เอกสารลับกลับมาแล้ว ในที่สุดข้าก็จะจัดการทดลองชิ้นเอกของข้าได้ เป็นยังไงบ้างเจ้า teletubby รู้สึกดีขึ้นบ้างหรือเปล่าตอนนี้ข้าได้เอกสารลับจากด็อกเตอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวข้าจะทำให้เจ้าเนี่ยแข็งแกร่งมากกว่าเดิม เดี๋ยวขออ่านแป๊บหนึ่งนะการปรับเปลี่ยนโครโมโซม ต้องเกิดจากตรงนี้เอ้าแล้วจะเตะทำไมล่ะ ขออ่านแป๊บหนึ่งมันต้องปรับเปลี่ยนตรงนั้นนิดหน่อยโอเคงั้นข้าจะขอฉีดยาโครโมโซมเข้าตัวเจ้าสักนิดหนึ่งนะ อืมเป็นไงรู้สึกดีขึ้นหรือเปล่าน่าจะรู้สึกดีขึ้นนิดหนึ่งเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งเอ๊ะฉันปรับโครโมโซมถูกหรือเปล่าเนี่ย น่าจะถูกแล้วนะ ว้าย ทำอะไรของเจ้าเนี่ยว้า
มายแอนนัท
Lady and gentlemen, today Bunny gonna jump into the pool. Let's see what happened. วันเดือนปี ว้าว
เออ
อ๋อ
เอา <laughs> มันเป็นมุกใช่ไหม
ชายเกิลทำไมบันนี่ไม่หล่นลงในน้ำเนี่ย
<laughs> เธอ
เอ้ยอย่าว่าอย่ามาต
เออ
เย่ในที่สุดก็ลงน้ำแล้วเป็นไงท่าโดดน้ำของบันนี่เจ๋งไหม
เจ๋งมากเลยกระโดดถึงสอง step แน่
เป็นไงสอง step นี่คือเมื่อกี้ไม่ได้พลาดเลยนะชายเกิลมันเป็นไปตามแผนของบันนี่ทุกอย่างบันนี่ไม่ได้โม้
ฮ่าฮ่ามันเป็นการแสดงใช่ไหม
ถูกต้องเลยชายเกิลเธอนี่มันเพื่อนรักเพื่อน love ของฉันจริงๆเลย
ฮ่าฮ่าฉันรู้หมดแหละว่าเธอทำอะไรน่ะ
ใช่ไหมบันนี่เนี่ยทำไปตามแผนทุกอย่างเลยบันนี่กระโดดสอง step ไม่ได้กระโดด step เดียวเนาะ
เจ๊
บันนี่ไม่ได้โม้นะ
เธอพลาดไงล่ะ
ว้ายรู้ได้ไงเนี่ยโอ้ยอายจังเลยเนี่ยโอ้ยต้องอื้อ้เขิน
เฮ ยแอบสมิธเชียวนะ
ชายเกิลเธอจะไปบอกใครนะน้องๆที่ดูอยู่ก็อย่าไปบอกใครนะว่าบันนี่พลาดนะนี่ความเป็น professional ของบันนี่หายไปหมดเลยเอาใหม่กระโดดมาอีกรอบปีนแป๊บหนึ่งอะเดืบตึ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 บโอเค
เออเออ
สาม สองหนึ่งว้าวอ่ะ
ว้าวเธอไปไหนแล้วนะบันนี่นี่เธอหายไปเลยน่ะเออ
อ่าตอนนี้ล่วงอยู่ข้างล่างอะชายเกิล
เอิ่มบันนี่รอบนี้เธอก็เกินไปนะ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวบันนี่จะขึ้นไปนะเออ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 ให้ตายเถอะชายเกิลฉันได้พลาดอะไรไปก็ไม่รู้เอ๊ะ
ฮะ
เอ๊ะ
เธอเจออะไรนะบันนี่
นี่มันตัวอะไรนี่ว่ามันไล่บันนี่แล้วว้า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 ว
เฮ้ยตัวอะไรอะบันนี่เธอเจออะไร
ว้ายชายเกิลช่วยด้วยมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้นะว้าย
เฮ้ย บันนี่นั่นมันแมงมุมยักษ์หรือเปล่า
ว้าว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  นั่นน่ะสิชายเกิลว่าหนีก่อน
เดี๋ยวฉันจัดการให้ นี่แน่
เออชายเกิลไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลยมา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 
บันนี่
ไอ้กว่าจะหนีออกมาได้ชายเกิลให้ตายเถอะมันคือตัวอะไรไม่รู้เหมือน teletubby เลย teletubby แมงมุมหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อกี้ฉันเห็นจากไกลๆมันก็หน้าตาเหมือนแมงมุมเลยนะ
แต่ว่ามันไม่เหมือนแมงมุมตรงที่ว่ามันเหมือนกับแมงป่องด้วยนะชายเกิลมันอาจจะเป็น scorpion newborn teletubby ก็ได้นะ
เฮ้ย ทำไมมันกลายพันธุ์ไปขนาดนั้นล่ะ teletubby สุดน่ารักของเราทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้
ต้องเป็นแผนการของด็อกเตอร์อีกแน่นอนเลย
นั่นสิ
ฉันว่านะเราต้องไปสืบให้ได้เลย
ด็อก เตอร์นี่ทำหลายเรื่องเลยนะเนี่ย
ใช่เป็นคนไม่ดีมากๆเลยทุกคนอย่าทำตัวเหมือนด็อกเตอร์นะ
ใช่
แล้วตัวเมื่อตะกี้เนี่ยอยู่ๆมันโผล่มาจัดการเราอย่างเดียวเลยไม่คิดที่จะไปทำร้ายคนอื่นเหรอ
ตอนนี้นะฉันว่ามันอาจจะกำลังไปอาละวาดอยู่ก็ได้นะตรงที่อื่นนะ
จริงด้วยงั้นระหว่างนี้เราไปสืบที่ตึกด็อกเตอร์กันก่อนดีกว่า
ไปไปไปเร็วบันนี่
ไปกัน โอ้ยชายเกิลเร็วๆเร็วๆเราต้องทำการสืบให้ได้เลยนะว่าแผนการของด็อกเตอร์เนี่ยคิดจะทำอะไรอีกแล้วเนี่ยต้องมารังแกเราอยู่ตลอดเลยแน่
ใช่นี่เราต้อง
เฮ้ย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 ฉันเห็นด็อกเตอร์ชายเกิล
เฮ้ยฉันก็เห็นด็อกเตอร์แล้วบันนี่
เราแอบฟังดีกว่าว่าด็อกเตอร์ทำอะไรเนี่ย
นั่นสิด็อกเตอร์ยืนทำอะไรอยู่คนเดียวนะ
เมื่อไหร่รถจะมารับฉันเนี่ยรอนานแล้วนะเนี่ย เจ้าสมชายเมื่อไหร่จะเอารถมารับข้ากันแน่งงจริงๆเฮ้ยนั่นตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ว้ายเฮ้ยชายเกิล
โอ้ บันนี่
เธอเห็นมันที่ฉันเห็นไหมเฮ้ยถอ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 ยเดี๋ยวมันเห็นเรามันเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันถึงทำร้ายเจ้าของได้ล่ะ
นั่นสิด็อกเตอร์เป็นคนสร้างมันขึ้นมาแล้วทำไมมันฆ่าด็อกเตอร์เลยนะ
จริงด้วยชายเกิลเรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำเป็นแน่แท้เลยฉันว่านะเราต้องทำการสืบให้มากกว่านี้แสดงว่าเจ้าตัวที่มาทำร้ายด็อกเตอร์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวที่ด็อกเตอร์สร้างขึ้นมาก็ได้หรือมันอาจจะแหกกรงขังออกมา
ก็เป็นไปได้นะบันนี่ว่าแต่ตอนนี้มันไปไหนแล้วนะหวังว่ามันคงไม่ย้อนกลับมาหาเรานะ
หายไปไหนไม่รู้แล้วชายเกิลฉันว่าเราน่าจะรอดแล้วแหละเรากลับกันดีกว่าไป
ไปกันเถอะรีบกลับบ้านกันก่อนดีกว่าแล้วเราไปช่วยกันคิดบันนี่ว่าจะทำยังไงดี
จริงด้วยว้ายชายเกิลมันโผล่มาจากข้างหลังเธอหนีเร็ววิ่งคนละทาง
อ้าย อ้าวเออเออ
ว้าบันนี่โดนแล้ว
เออ
ชายเกิลพาบันนี่ไปด้วย
โอ้โอ้
ชายเกิลเร็วพาบันนี่ไปด้วย
บา ย บันนี่ บันนี่เออ
ว้ายชายเกิลหนีเร็วนั่นไงลีลาลีลาอยู่เอ่อ
เอา ฉันมัวแต่พะวงพาเธอไปจนลืมวิ่งเลยนะ
ให้ตายเถอะชายเกิลฉันว่าเราต้องจัดการมันให้ได้แล้วนะคราวนี้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วชายเกิลขนาดด็อกเตอร์ยังโดนฆ่าตายเลยเอ๊ะไม่ใช่สิด็อกเตอร์ยังโดนกัดจำกัดจำกัดฮะกำจัดเฮ้
เอ๊ะกำจัดถูกแล้ว
อ่ะถูกแล้วให้ตายเถอะชายเกิลขนาดด็อกเตอร์ยังโดนกำจัดเลยแล้วเราจะอยู่ยังไงล่ะคราวนี้เนี่ยมันต้องเป็นแผนการของคนอื่นแน่เลยไม่ใช่แผนการของด็อกเตอร์คราวนี้ด็อกเตอร์น่าจะเป็นคนดีนะฉันว่านะเราต้องปกป้องด็อกเตอร์ด้วยแหละ
ใช่รอบนี้ด็อกเตอร์ไม่ได้ทำผิดแต่เราไปโบยความผิดให้ด็อกเตอร์ตั้งแต่แรกเลยนะเพราะเราไม่รู้ความจริง
เรานี่เป็นคนไม่ดีเลยจริงด้วยชายเกิลชายเกิลเป็นคนไม่ดีเลยบันนี่เป็นคนดี
เอ๋ เฮ้ยแต่ว่าตอนเนี้ยอย่าเพิ่งเถียงกันเรื่องนี้เราต้องหาวิธีจัดการไอ้เจ้าตัวสัตว์ประหลาด teletubby แมงมุมเออตัวอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละก่อน
จริงด้วยเลยชายเกิลงั้นบันนี่ขอเข้าไปดูอาวุธสุดยอดยุทโธปกรณ์ลับของบันนี่ที่แอบไว้อยู่ชั้นใต้ดินดีกว่าเปิดไฟเปิดไฟชายเกิลเธออย่าเข้ามาเด็ดขาดนะห้องนี้คือห้องแห่งความลับ
ห้องแห่งความลับเหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่า
ไม่ ความลับจากเธอนั่นแหละ
เอา
แป๊บหนึ่งบันนี่ขอคุยก่อนนี่มันต้องอยู่แถวนี้แน่นอนเลยแถวนั้นแถวโน้นเอมันต้องอยู่ตรงโน้น อืมอ่ะอ่ะอ่ะอาจจะเป็นอันนี้ก็ได้เฮ้ใช่ไหมไม่ใช่นี่นาหรือเป็นอันโน้นนะเฮ้อาวุธนี้น่าจะจัดการได้นะเอ๊ะอาวุธนี้ดีกว่านี่เลยปืนเนียนกัน
โอ
คะแนนได้นะชาย้เกิลปืนเนียนกันเดี๋ยวโชว์ให้ชายเกิลดูว้ายิงเป็นสายลุง
เออแค่เสียงมันก็น่ารักแล้วมันจะไปจัดการเจ้า teletubby ตัวโหดนั้นได้เหรอ
เชื่อฉันเธอนามันต้องจัดการได้เป็นอย่างแน่นอนเลยชายเกิลเธอต้องมีความมั่นใจมั่นอกมั่นใจหน่อยเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
ว่าแต่มันจะไปอยู่แถวไหนนะนะชายเกิล
เออเออบันนี่
อืม อยู่แถวนี้แน่เล้ยทางนี้แน่เลย
ฉันเห็นมันแล วบันนี่บันนี่บันนี่เธอมันนี่เธอมันนี่
เอ อะไร
มันอยู่ข้างหลังนู้น
ข้างหลังเหรอโว้มันโผล่มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยชายเกิลโอ้มันวิ่งมาแล้วปืนเนียนกันจัดการยา
เฮ้ย เออบันนี่มันไม่กระทบกระเทือนเลย
ปืนเนียนกัน ว้าย
อ้าว โอ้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 
แอะ
โอ้โอ้ บันนี่โอ้ ยิงลูกดอกยิงลูกดอกยาสลบยิงลูกดอกยาสลบ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยชายเกิล
เอ่ม ปืนเนียนกันเธอก็ไม่ช่วยเลยนะ
นั่นนะสิงั้นรอบหน้าเราต้อง อาร์ พี จี นิวเคลียร์ยิงมันซะแล้ว เฮ้ยโอ้ยชายเกิลเธอจะตีหัวฉันทำไมเนี่ยอยากจะโดน อาร์ พี จี ใช่ไหมหืมหืม
ไม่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 เธอต้องเก็บอาวุธลับไว้จัดการมัน
หืม ให้ตายเถอะเธอเอาเวลามาตีฉันเนี่ยไปดูสอดส่องซิว่าสัตว์ประหลาดมันไปอยู่ตรงไหนแล้วเดี๋ยวมันไปหาร้านลุงเราจะไม่มีอะไรกินนะ
ใช่เมื่อกี้มันเดินมาจากอุโมงค์บ้านเราแล้วตอนนี้มันไปไหนแล้วน่ะ
มันต้องอยู่แถวนี้แหละช่วยดูหน่อยชายเกิลเธอต้องเป็นเหยื่อล่อให้ฉันนะเธอกระโดดลงไปซิแต่ฉันจะยิง อาร์ พี จี ให้ไปเร็ว
งั้นเธอต้องยิงให้ตรงนะฉันจะเป็นเหยื่อล่อให้
ได้ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดชายเกิลคือเธอเคยได้ยินคำนี้ไหมไปเร็ววิ่งเลย
นับหนึ่งสองสาม
ไปเธอเห็นมันบ้างหรือเปล่า
เฮ้ยบันนี่ฉันเห็นมันแล้วมันอยู่ใต้สะพาน
ใต้สะพานเหรอว้าว
มันกำลังรอเธออยู
ว้าวมันยิงแล้ว
่
ยิงมัน
เออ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 
ว้า บันนี่ไม่รอดนะชายเกิลพาบันนี่ไปด้วยพาบันนี่ไปด้วย
โอ้โอ้ แรง อาร์ พี จี นิวเคลียร์มันรุนแรงเหลือเกิน
ให้ตายเถอะมันตายไหมชายเกิลเธอไปดูศพมันสิ
เฮ้ย บันนี่ ฉันว่านะ เฮ้ย มันตายแล้ว
วายมันตายสิแงแกสมน้ำหน้าวาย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 
เดี๋ยวฉันจะพาเธอกลับบ้านเอกเอ๋
เอ๊ะชายเกิลศพฉันกระเด็นไปไหนไม่รู้นะชายเกิลช่วยหาหน่อยสิ
เอาบันนี่เธออยู่ไหนเนี่ย
เอ๊ะชายเกิลช่วยหาหน่อย
เอ๊ะ บันนี่ศพมันก็หายไปแล้วเหมือนกัน เฮ้ย บันนี่ มันยังไม่ตาย
ไม่ชายเกิลมันลอยนวลไปได้อีกแล้ว เอ๊ะมันจะไปไหนเนี่ย